สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati Dotcom นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทำกำไรระยะสั้นใน Expertoption กันนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาขณะนี้ก็ตีห้า หกนาทีโดยประมาณนะครับ เราไปที่ Top Crypto Index นะครับ ตอนนี้ Top Crypto Index กำลังขึ้นยาวนะครับ ขึ้นต่อเนื่องยาว แต่อีกไม่นานครับ มันจะลงสลับชั่วคราวนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับนะมันจะขึ้นยาวต่อเนื่อง เราจะสังเกตเห็นนะครับว่านะพาราโบลิกซ่าโดยส่วนใหญ่นะครับ อยู่ใต้ท้องเครื่องบินนะครับ อยู่ใต้ท้องเครื่องบิน ดังนั้นก็โอกาสที่จะทำขาขึ้นนั้นนะค่อนข้างสูงนะครับกำไรขาขึ้น แต่เราต้องดูจังหวะนะครับ มันขึ้นยาวนานพอสมควรแล้วนะครับ โอกาสที่จะลงมีไหมครับ มีครับ โอกาสที่จะลงนะ ก็จะมีนะครับ โอกาสที่จะลงสลับชั่วคราวนะครับอืมเรามาดูกันว่าจะเป็นจริงไหมนะครับ มันมันลงไม่นานนะครับ ตามลักษณะแบบนั้น แต่เราได้ต่ำไปหน่อยนะครับมาดูกันครับว่ารอบนี้มันจะลงสลับไหมนะครับ พอตามปกติแล้วมันขึ้นนานแล้วนะครับ โอกาสจะลงมีไหมเอ่ย จริงๆเราน่าจะได้สูงกว่านี้หน่อยนะครับมาดูกันครับรอบนี้ แต่เราจะเน้นบายเป็นหลักนะ เน้นบายเป็นหลักเน้นบายเป็นหลักสังเกตเห็นเนาะเออมาดูกันครับรอบนี้จะเป็นยังไง ผ่านฉลุยไหมเอ่ยนะครับ เอาแบบง่ายๆเนาะกราฟก็ไปแบบไม่แรงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะลงไม่นานนะครับ พฤติกรรมของมันนะครับ สังเกตดูจุดพิฆาตนะครับ ข้างล่างเริ่มปรากฏนะครับ แต่เราอย่าเพิ่งชะล่าใจครับ ปล่อยมันไปก่อนนะครับ ปล่อยมันไปก่อน ให้มันลงเต็มที่ ให้มันลงเต็มที่ก่อนนะครับ พฤติกรรมของมันนะครับ เวลามันลงมันลงจนถึงก้นเลยครับ หมายถึงว่าเห็นไหมครับ มันลงถึงก้นเลยนะเป็นหลุมลักษณะแบบนี้ อาร์ เอส ไอ ทั้งเจ้า แมค ดี นะครับ จะลงเป็นก้นเป็นหลุมเป็นแอ่งนะครับลงเป็นก้นเลยนะครับ ลักษณะแบบนั้นปล่อยมันลงไปครับ ปล่อยมันลงไป มันยังลงไม่สุดครับ อืม ลงไม่สุด แต่เวลามันกระชากกระชากยาวนะครับ เออ ดังนั้นปล่อยมันลงมา เห็นไหมครับ ขึ้นไป โอกาสที่จะขึ้นมีนะครับตอนนี้นะ อ้าวให้ลงต่ำๆแล้วค่อยหาจังหวะ buy เนาะจังหวะ buy เรามาดูกันนะครับ จุดพิฆาตกลุ่มพิฆาตปรากฏใต้ท้องเครื่องบินเรียบร้อยนะครับนะครับ โอกาสขึ้นต่อเนื่องมีนะครับดังนั้นลงต่ำๆแล้ว buy นะครับลงต่ำๆแล้ว buy มาดูกันดูกันรอบนี้จะเป็นยังไงโอ้ลงไม่ต่ำเนาะ ต้องต้องต่ำต้องต่ำกว่านี้หน่อย เป็นยังไงรอบนี้ ได้สูงไปหน่อยนะ ได้สูงได้สูง รอดไหม รอดไหมเอ่ยเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นะครับอย่ากระชากเนาะ กระชากขึ้นไป ถ้ากระชากก็จะหักขึ้นหน่อย ลักษณะแบบนั้นเนาะ ถ้าได้ต่ำๆก่อนหน้านี้เนาะ จะสบายใจมากเลยนะครับโอเคนะครับมาดูกัน นับถอยหลังอีกสี่วินาที สาม สอง หนึ่งฉลุย เออเนาะท่านก็เป็นแบบนั้นนะเงี้ยโอเคไหม อ่ามีโอกาสขึ้นต่อเนื่องไหมมีโอกาสขึ้นต่อเนื่องอ่ะมาดูกันครับรอบนี้จะเป็นยังไงนะตามปกติแล้วนะครับพฤติกรรมของมันมันขึ้นต่อเนื่องเนาะ เออขึ้นต่อเนื่อง แต่ถ้ากระชากนี่ก็สุดวิสัยนะครับ กระชากขึ้นไม่เป็นไรนะะมาดูกันครับ รอบนี้มันลงต่ำกว่านี้อีกไหม เราก็เดินตามระบบของเรามันก็ไปตามระบบของมันนะครับรอบที่สามครับจะรอดไหมเอ่ยรอบที่สาม รอบที่สาม สรรพสิ่งในโลกนะครับก็เป็นของไม่เที่ยงนะครับท่านต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้อยู่ที่ไหนก็เสี่ยงในบ้านก็เสี่ยงนอกบ้านก็เสี่ยงนะครับแต่เราเสี่ยงอย่างมีหลักการอย่างมีระบบนะครับเราก็สามารถเอาชนะมันได้เช่นเดียวกันเราไม่ได้สเปะสปะในการออเดอร์นะครับเราเดินตามระบบจุดพิฆาตของเครื่องบินทะยานฟ้าและจระเข้อ้าปากเท่านั้นครับโอเคครับวันนี้ไม่ไปต่อนะครับผมบอกแล้วว่าผมจะไม่นั่งแช่นะครับเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ